ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมวิธีการนะครับก่อนที่เรา จะทาสีนะครับหรือว่าจะทำอะไรก็ช่างนะครับก็ผนังปูนอันนี้นะครับเป็นผนังปูนที่ฉาบใหม่นะครับฉาบใหม่นะครับแคะแซะแงะก็จะใช้ตัวขัดนะครับผมนี่เป็นกระดาษทรายนะครับก็ เอามาผูกติดกับไม้นะครับผมเพื่อ อันนี้เป็นเหล็กปีเนียมนะครับก็จะเอามาขัดนะครับผนังนะครับให้มีการเรียบก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราฉาบใหม่ๆเนี่ยจะมีเม็ดทรายที่เป็นแหลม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 เวลาเราเอามือไปลูบแบบนี้นะครับ ทาสีไป2 รอบ 3 รอบนะครับก็ยังไม่หมดแหลมนะครับผมแต่ถ้า เรานะครับใช้ ขัดกระดาษทรายที่ผนังก่อนนะครับก็จะทำให้นะครับ ทรายที่แหลมๆนะครับทู่ไปนะครับทู่หรือหลุดไปนะครับแล้วก็ทาสี3 เที่ยวนะครับเนียนเลยนะครับสามารถไปยืนพิงได้สบายๆนะครับก็อันนี้แคะแซะแงะใช้รถถังนะครับผมรถถังที่ขัดไม้นั่นแหละตัวสั่นนะครับตัวนี้ซื้อตามห้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ500 ถึง 600ก็มีนะครับผม นี่นะครับก็อันนี้ซื้อมานานแล้วราคาก็จำไม่ค่อยได้นะครับผมนี่ทำการติดเครื่องเลย
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็นี่นะครับการขัดแบบนี้นะครับจะเห็นว่าแคะแซะแงะค่อยๆนะครับค่อยๆไหลขึ้นไหลลงนะครับไม่ต้องรีบนะครับก็คือเราลากผ่านแค่ทีเดียวใช้ได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับผม มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมแค่นี้เองนะครับก็ งานนะครับแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีคนทำหรอกนะครับก็จริงๆแล้วทาสี3รอบก็อันนี้ไม่ใช่งาน อันนี้คืองานเพิ่มนะครับผมก็อันนี้แค่แงก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมที่ไม่รู้แหละนะครับก็มาฝากให้ดูนะครับว่าทำแบบนี้นะครับจะไม่เปลืองสี นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ